สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดักกุ้งกันนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ชนิดนี้ฮะ ทั้งที่ผมอยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าไอ้โง่นะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแค่เอาไปผูกตั้งไว้ในน้ำ ให้มีส่วนหนึ่งพ้นขึ้นเหนือน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะถ้าปลาเข้าไปเนี่ยปลาเขาจะตาย เสร็จแล้วเราก็เอาไฟมาติด ส่องไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลยข้ามคืน รุ่งเช้าเราถึงจะมาเก็บนะฮะ แต่มันมีรายละเอียดนิดนึงเกี่ยวกับไอ้โง่หรือว่าลอบพับได้ที่มีประตูเข้าสองข้างแบบนี้ เขามีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ ผมแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนิดนึงถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ใน แหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยมีความผิดนะโทษหนักนะปรับ10,000ถึง100,000นะครับ อันนี้ตอนใช้ก็ต้องระวังกันนิดนึง แล้วก็เอาไฟสปอตไลท์เนี่ย ส่องไว้ครับกุ้งเขาจะมาเล่นไฟนะฮะใน ไอ้โง่เนี่ยเราไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปไม่ต้องใส่เหยื่ออะไรทั้งสิ้น นะครับ นี่แล้วเราก็ทิ้งไว้เลยครับแบบนี้แล้วเดี๋ยวรอตอนเช้าครับ ตัวสปอตไลท์ที่ผมใช้เนี่ยเขาจะเป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมชอบมากเลยใช้งานได้หลากหลายอันนี้แบบนี้นี่สว่างทั้งคืนครับ ประหยัดไฟด้วยเพื่อนๆลองไปหามาใช้กันดูนะฮะ สำหรับท่านที่มีบ่อน้ำอยู่ในบ้านนะครับ อย่าปล่อยทิ้งให้ว่างเปล่านะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยกุ้งขาวเนี่ยเขามีการพัฒนาสายพันธุ์ให้เลี้ยงได้หลากหลายพื้นที่ครับ นะฮะ ดีกว่าปล่อยทิ้งรกร้างว่างเปล่าเฉยอันนี้ผมปล่อยรวมกับปลา ถามว่าปลากินกุ้งไหม ก็น่าจะมีส่วนหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ร่วมกันได้ครับปลากินพืชกับกุ้งเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ส่วนตัวผมเองเนี่ย ชอบทานกุ้งอยู่แล้วก็เลี้ยงไว้ทาน ถ้าเหลือก็ จำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าครับหาประโยชน์กับมันให้เต็มที่ครับ การเพิ่มช่องทางหารายได้ให้มันหลากหลายเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจช่วงปัจจุบันเลยนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปครับมาครับแล้วมาดูกุ้งของเราวันนี้ มีขนาด ยังไม่โตเท่าไหร่นะฮะอายุประมาณ2 เดือน นะครับ แล้วก็ดักขึ้นมาดูเรื่อยๆเลยแหละครับ มันก็ได้ทานกันด้วย นะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ Big Fan Channel ครับผม